เอาละนักเรียน เอ้ย นักเรียนทำความเคารพ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะผอโจเซฟ
สวัสดีค่ะโจเซฟ
นั่งลงได้เด็กๆ วันนี้หายไปไหนครึ่งห้องละนั่น ไปเป็นจิตอาสาค่ะผอ ที่สนามม้าเคลเบอร์ กลัวเด็กๆโดนม้าตืบแฮะ เอาละ เรื่องสำคัญในวันนี้จะมีนักเรียนใหม่มานะ นักเรียนใหม่เหรอฮะ จริงๆก็ไม่ใหม่หรอก แต่เจ้าของช่องลืมซื้อ หน้าตาจะเป็นยังไงนะ ขอโทษที่มาสายค่ะ เอ้า มาพอดีเลยคุณกิลแมน นี่ไงนักเรียนใหม่ที่บอกน่ะ สวัสดี ฉันฟิโอนากิลแมน ฉันรับดูดวงด้วยนะ อย่างนั้นเหรอ งวดหน้าออกอะไรอะลองไปขูดต้นไม้สิ น่าจะมีอยู่ อ๋อ หุ่นยนต์ของเธอน่ะ มีผีสิงอยู่ด้วยนะ ระวัง เออ รู้ได้ไงว่าฉันมีหุ่นยนต์ ไปเลือกที่นั่งได้เลยคุณกิลแมน ผอครับ อาจารย์แมรี่เมื่อไหร่จะมาครับ แน่บอกว่าอยากจะเรียนวิชาภาษาสมัยใหม่ เอ๊ะ บอกผอทำไมฮะสุบิดา คุณสุบิดา ผมเองก็รออาจารย์แมรี่อยู่เหมือนกัน อุ๊ยผอหน้าแดง เขินใช่ไหมคะ อย่าแซวสิคุณเบแฮมฟิลด์ผอสนใจดูดวงกับหนูไหมคะ ไว้วันหลังแล้วกันนะคุณกิลแมน เริ่มเรียนกันเถอะ
อยู่บ้านเล็กพี่เดี๋ยวไปดูห้องวีแป๊บนึง
ประตู ประตู ประตูบ้านเล็ก อืม
ห้องวีอยู่บ้านเล็กพี่
โอเค
แล้วตัวหนูคือแล้วตัวบุญฮิวนะถ้าไม่เห็น hunter เดินมาแต่ไกลคือโดน jump scare แน่ ระยะรับรู้น้อยกว่าคนอื่นสามสิบเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าลูก้าอีกอะ
แบบใจตัวเอง
โอ้ถ้าเป็นแม่งัวโดนจะเอตัวเองแน่นอน แล้วพี่เชื่อไหมว่าถ้าแบบถ้าบุญฮิวอะไปให้แม็กเทียสฮิวนะตายด้านแน่นอน
<laughs> อ้าวเจสีเหรอ
อ่าแม่
เจสี ใครอยู่บ้านเล็กนะ
เอาไล่ไล่อัน
เนี่ยใช่ไหม
ไม่ไม่หนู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 นี่นี่ใช่หนูอยู่
เนี่ยอยู่บ้านเล็กปะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะ รับสายเลย เด็กดูดวงมาแล้วค่ะ
ว้าว
เด็กดูดวงมาแล้วค่ะ
เราคนเราไล่เราไล่ชี้ ไล่คนบวก hunter
บวก hunter กี่คนสองคน
ใช่ที่เหลือเป็นอะไร ไอ้จูอ่ะแล้วก็หนี
ของหนูหมอเกอิชา อ๋อ โอเคครับ ของเราถ้า main เซอร์ก็ หลักๆก็จะเป็นเมลลี่ ถ้า main หลักนะจะเป็นเมลเมลลี่ แต่ main รอง
เตอร์ยิงทุกคน
เซอร์ยิงทุกตัว <laughs> แต่บุญฮิวบุญฮิวยังไม่ค่อยเขาเรียกอะไร ยังไม่ช่ำ
ถ้าทำแล้วอาจจะเล่นบ่อยขึ้น
ใช่
อันนี้จริงๆหนูเมนหนูเมนผู้รอดชีวิตชายนะแบบเจอชายอ่ะ
เออหลุมหลุมหลุม โรงงาน
โอเคโอเค แม่ปล่อยเหรอทำไมไม่ตี
เจ๊อยู่ไหนวะ
เจ๊ปล่อยเหรอทำไม เนี่ยจนจนจนฉีของหมดแล้วอ่ะ
หึ เจนิ่ง
จริงปะเนี่ย โอเคคืออะไรอ๋อ
เจนิ่ง
ยิงต้องไปยิงใส่เจ๊ด้วยหน้าไม้
เจนิ่งไปแล้ว
อยู่ไหน
เจ๊อยู่โรงงานวะ
จุดเลยกัน จุดจุดไปเถอะ ชิโร่
ชิโร่ชิโร่
เดี๋ยวหนูไปทำ quest ยิงใส่เจด้วยหน้าไม้ได้ไหม ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เนี่ยต้องเดินมาใกล้อ่ะ
ชี้ยาลูกชี้ยายายา ชี้ยาแล้วลูก
อยู่ใกล้แค่นี้ก็ไม่ อยู่ใกล้แค่นี้ก็ไม่นับขอบคุณ
ฮะ
ไม่โดนโดนหนูยิงใส่
โทรหา
เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้วน่าจะบอดน่าจะบอด
โทร โทรหาผัวเอด้าก่อนแหวะ
โอ้ เออหนูแค่หนูแค่เอา quest เฉยๆออกได้เลยพี่ ฮะบอดแน่เลยเนี่ยสภาพเนี้ย เออ
จะให้ไปช่วยไหม
โอ้เออเออปิง สี่ร้อยสี่ร้อยไปที่นางไปประตูเฉยเลย บอทอะพี่หนูว่าเป็นบอท
<laughs> อยู่กับตอนนี้อยู่กับผัวเอด้านะคะ <laughs> เอด้าบอก
พี่ตูนหลุดแน่เลยสภาพ
เอด้าบอก ผัวกู มาแล้ว อู้
ฮัลโหล ออกเลยแล้วกัน อื อ้าวออกไปแล้วจริงด้วย
เรียบร้อยฮะ
ไกชาหลุด
เกชาหลุด
มันปิงอ่ะพี่เมื่อกี้